อ่ะสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็เช้าวันศุกร์นะครับ อ่าเช้าวันศุกร์นี่นะครับผม พอดีหลานเอาหมกโมมาให้นะครับ เช้านี้ก็เลยพากินนะครับ เจ้าของก็สิกินส่ำนี้ล่ะหน่วยบักใหญ่นะครับที่เหลือก็ปันน้องอยู่นำกันกินนะครับ ผมบ่ได้ซีเรียสผมได้หยังมาผมก็แบ่งปันกินอยู่ตลอดนะครับ <coughs> อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าอิหยังติ ก็เอาเป็น สำหรับ ผู้ที่สิมานะครับผู้ที่สิมาแล้วก็ เกิดว่ามีหนี้มีหยังหลายนะครับ คิดสิอยากเกิดว่าคิดอยากเฮ็ดคือผมนะครับคือ คือผมอ่าก็บ่ได้ว่าเจ้าของเฮ็ดได้ดีดอกนะครับแต่บางเทื่อ ด้วยภาระหนี้สินเนาะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่มันแพงนะครับคือเราต้องพยายาม safety เรื่องการอยู่การกินเราให้ได้หลายที่สุดเพื่อเราสิได้เก็บเงินส่งบ้านไปใช้หนี้ให้หมดไวๆนะครับ สูตรผมเฮ็ดจั่งใดนะครับ อ่าเดือนหนึ่งพักหลังมานี่นะครับผมผมเลิกผมบ่ได้กินข้าวร่วมกันกับน้องๆเขานะครับ ผมมาเฮ็ดกินเองนะครับ บัดนี้มันหมดค่าใช้จ่ายอยู่เท่าใด ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปนี้เว้าสู่ฟังนะครับ แต่การกินก็สิบ่ได้กินเวอร์วังเดะพี่น้อง ถ้าผมเว้าสู่ฟังแล้วเฮ็ดได้คือผมก็สิดีนะครับมันก็สิได้ประหยัดก็สิได้เก็บเงินแล้วก็ไปใช้หนี้ไวๆให้หนี้เบิดไวๆนะครับถ้าหนี้เบิดแล้วเออเราอยาก อ่าอัปการกินอิหยังเราก็แล้วแต่เราหม้องหั้นนะครับอ่าเพราะว่า คำว่าหนี้เนาะพี่น้องดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดะ นะ ดอกเบี้ยมันบ่ได้ลดเราสมมุติว่า คันดอกเบี้ย อ่า จั่งใดล่ะคันเรา ใช้เวลาในการส่งโดนหลายเราก็สิเสียดอกแพงไปหลายแม่นบ่ครับ ถ้าเราส่งน้อยเท่าใดดอกก็สิถูกแล้วเราก็สิได้หมดหนี้ไว นะครับอ่ะ ผมเฮ็ดสูตรใดติอ่า ก็คือนะครับหลังจากที่ผมแยกมาเฮ็ดกินเองนะครับผมก็ เอาเริ่มต้นเดิมทีเนาะอ่า เดิมทีนะครับคือเดือนเนี่ยโอ้เดือนเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมเก็บเงินไว้ใช้ แล้วก็ ไว้เติมเน็ตมือถือผมจ่งไว้เติมเน็ตมือถือหนึ่งร้อยบาททุกเดือนนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยเช็คอ่านะครับ บัดนี้ มาหัก มาหักออก ในการของของเดือนสุดท้ายที่เป็นอ่า ค่าอาหารออกซอยน้องเขาอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเช็ค หนึ่งร้อยหกสิบเช็คก็สิเหลืออยู่สองร้อยสี่สิบเช็คนะครับ บวกบวกกับ อ่าเงินเติมเงินมือถือก็สิเป็นสามร้อยสี่สิบเช็คนะครับ อ่าส่วนเติมเงินมือถือร้อยนึงให้ตัดออกเลยนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดกันไว้ทุกเดือนนี้เราก็สิเหลือเป็น สองร้อยสี่สิบเช็คนะครับสองร้อยสี่สิบเช็คเนี่ย จั่งใดอยู่ได้ถึงเดือนนะครับ อ่า อ่าคือผมก็นึงนะครับสองร้อยสี่สิบเช็คนะครับ ผมก็ไปซื้อนะครับอ่าบอกหลานเอาพวกเครื่องปรุงเอาหยังมาให้นะครับ ซื้อเครื่องปรุงเบิด ห้าสิบเช็คนี่แหละนะครับซื้อเครื่องปรุง ซื้อนั่นซื้อนี่นะครับซื้อเครื่องปรุงซื้อไข่นะครับอ่านะครับ ผมซื้อเครื่องปรุงผมซื้อไข่ผมซื้อไข่หมดประมาณสองแผงแผงละ สามสิบเช็คสามสิบ อ่าเอ็ดเช็คกับ สามสิบห้าเช็คนะครับ ไข่สองแผงนะครับ ไข่สองแผง แล้วก็มีมาม่า มาม่าสี่สิบนะครับ มาม่าสี่สิบ สี่สิบ อ่า สี่สิบเช็คนะครับพี่น้อง ปลากระป๋องบ่ไล่ใส่ผม ผมไว้ ผมมันซื้อไว้กินก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ แต่ผมกินน่ะ ผมกินแค่สองอย่างนี้เด้อพี่น้อง กินไข่กับมาม่า ไข่กับมาม่า เมนูก็สิมีทอดไข่ คั่วไข่ ต้มไข่นะครับ แต่ละมื้อ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมกินจั่งซี้เลยนะครับ เพราะว่าผมต้องประหยัดอะ ประหยัดเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้ให้หมดไวๆนะครับ ผมบ่อยากให้หนี้มันอยู่หลายเดือนนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า บางมื้อก็ อั่น คาบเที่ยง บางมื้อก็กินมาม่า คาบเช้าบางมื้อก็กินมาม่านะครับ ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ดีที่น้องเอาหัวหอมมาให้นะครับ ก็ใส่หอมใส่หยังได้ อ่า บ่ต้องได้ไปซื้อหอมนะครับ หรือถ้าบางคนบ่อยากซื้อหอมก็ได้อะครับ เฮ็ด เฮ็ดกินง่ายๆ คือว่าเราต้องถามตัวเราก่อนว่าเราสิกินง่ายได้บ่นะ ถ้าเรากินง่ายๆได้ก็อยู่ได้นะครับ อ่า นี่แหละ ผมก็กินใช้ชีวิตจั่งซี้แหละ อยู่ภายในหนึ่งเดือนนะครับ เออ แล้วก็ซื้อ อ่า ขนมปิ๊ดนำนะครับไว้กิน อ่า ยามมื้อแลงบางมื้อผมก็กินขนมปิ๊ดนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้ว อ่า จำนวนเงินสองร้อยสี่สิบเช็คเนี่ยนะครับ จากผมใช้ในการซื้อแนวกินแล้ว นั่นแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณหกสิบกว่าเช็คนะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่หกสิบกว่าเช็ค อ่า ก็หมายถึงว่าเงินผมใช้ไปแค่ร้อยกว่าเช็ค อ่า ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบเช็คนะครับ ในการซื้อของอยู่ของกินนะครับ แล้วก็เหลือติดตัวอยู่นี่ประมาณหกสิบกว่าเช็คนะครับพี่น้อง นี่แหละ จากเงินสองร้อยสี่สิบเช็คนะครับ ภายในเดือนหนึ่งนะครับ อ่า นี่แหละ ถ้าคิดนะครับ ถ้าผู้ใดคิดอยากประหยัดเงินนะครับ เพื่อใช้หนี้อีหลีก็ผมแนะนำเฮ็ดสูตรผมก็ดีนะครับ หลังจากที่เราใช้หนี้แล้ว หรือว่าเราอยากไปกินร่วมกันกับหมู่หยังก็ได้คือเก่านะครับ เพราะว่ากินหลายคนก็สิเปลืองแด่ คือว่าเนาะ ถ้า ถ้าเรากินผู้เดียวเราก็สามารถควบคุมได้นะครับ คือจั่งผงชูรส ซอส เครื่องปรุงต่างๆ ผมใส่ยังบ่ทันได้บกเท่าใดเลยนะครับ นี่แหละใส่เฮ็ดกินซุมื้อมาจะเดือนหนึ่งแล้ว จะครบเดือนวันที่เก้าอาทิตย์หน้าวันพุธนะครับ ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปบอกก่อนนะครับ มันก็เบิดบ่หลายอะนะครับพี่น้อง การอยู่การกินเรา เรา เรา เราต้องเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดได้บ่นะครับ ในการปรับตัวการอยู่การกินนะครับ กินไปพร้อมกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ผลที่เฮ็ดออกมาก็ถือว่า โอเค เดือนหนึ่งผมใช้เงินแค่ เนี่ยถ้าถ้าถ้าเดือนกรกฎานะครับ อ่าเงินเดือนออกมานะครับ เงินเดือนของเดือนมิถุนาออกมาช่วงวันที่เก้าเนี่ย ถ้าผมเก็บไว้สี่ร้อยเชคนี่ก็ สิใช้ได้ตลอดทั้งเดือนเหมือนเดิมนะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ อืม นี่แหละ เพื่อพี่น้องอยู่อิสราเอลนะครับ ผู้ใดใช้ประหยัดกว่านี้ก็ลองมาเฮ็ดคลิปแชร์กันนะครับ แต่ของผมเนี่ย คือตอนเนี้ย ผมต้องประหยัดที่สุดก่อนนะครับ คือผมตั้งเป้าไว้ นะครับ ภายในปีนี้ผมต้องใช้หนี้ให้เบิดนะครับ หนี้ผมโอ้ ผมใช้ในการหนี้ หนี้ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ พี่น้องรวบรวมในการค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาอิสราเอลของผม ตกอยู่ สามแสน กว่าบาทนะครับ ตก สามแสน กว่าบาท ตอนนี้คือผมใช้ไปแล้วแสนหนึ่งนะครับ ก็สิเหลืออยู่ สองแสน สองแสน นิดๆนะครับพี่น้อง คือผมต้อง ผมตั้งเป้าว่าเดือนพฤศจิกาเป็นอย่างต่ำผมต้องหมดหนี้นะครับพี่น้อง พอหมดหนี้แล้วปุ๊บจากนั้นก็สิได้ เก็บเงินนะครับ เก็บเงินเราอยากได้หยังเราก็สิได้ครับนะครับ ช่วงแรกคือว่า เราต้องเอาหนี้ให้หมดก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าหนี้บ่เบิดผมบ่สบายใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอ่า ถ้าผู้อยากผู้ใดมาแล้วอยากคิดสิประหยัดก็ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งนะครับ มันก็อยู่ได้พี่น้องมันอยู่ได้ ตัวเราต้องเฮ็ดให้ได้นะครับเราต้องมีความมุ่งมั่นในตัวเราเองนะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นสิเฮ็ดได้มันก็ได้นะครับพี่น้อง การอยู่การกินเราก็ บ่ต้องไปเวอร์วังหลายอิหยังหลายนะครับ กินแค่ อิ่มนะครับ กินแค่พออิ่มแล้วก็ ต้องเป็นคนกินง่ายอีกอะนะครับถึงจะอยู่ได้ สำหรับผมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ของมาผมก็ปันน้องเขากินคือเก่าเจ้าของก็กินก็ซ้ำเนี่ยนะครับบักหมูอ่าได้มาสองรอบนะครับ รอบนั้นหน่วยใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ผมก็กินซ้ำนี่แหละ แล้วก็ปันน้องนุ่งเขากินนะครับ มื้อนี้ก็ปาดออกมาซ้ำนี้นะครับแล้วก็ปันน้องนุ่งเขากินนะครับ เนี่ยอ่า ผมเป็นคนจั่งใดล่ะ มีหยังก็ปันกันกินนะครับ ผมบ่แม่นคนขี้ถี่ครับพี่น้อง <laughs> ได้มาจั่งใดก็ปันกันกินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ พี่น้องเว้าสู่ฟังเทื่อผู้ใดอยาก อ่า เฮ็ดนะครับ อยากเฮ็ดในการ อ่า save save รายจ่ายเจ้าของนะครับ ผมบอกเลยว่าทำได้ดีมากนะครับ ถ้ากินร่วมกันกับหมู่เนาะมันก็สิ เบิดเบิดหลายกว่า สองร้อยสี่สิบ เชกาอ้าวต่อเดือนนะครับ ในในจะออก กินกับหมู่แล้วก็ไหนสิมา ส่วนตัวอีกมันหมดหลายนะครับ นี่ผมเฮ็ดเว้าสู่ฟังนะครับ พี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วนะครับ เอาส่ำนี้อ่ะรอติดตามกันคลิปต่อไปครับ